สวัสดีค่ะ วันนี้อาก็มาพบกับทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปยังไงฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะ จะได้ไม่พลาดแล้วก็จะได้ไม่ลืมเนาะ วันนี้อามาพร้อมกับดอกไม้สวยๆแล้วก็ยังมาพร้อมกับการแบ่งปันการเจริญเติบโตของแตงกวา อาร์แอล ด้วยนะคะ อยากจะมาแบ่งปันให้ทุกคนได้รับชมกันว่าตอนนี้แตงกวา อาร์แอล คลอดลูกแล้วนะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะ เพราะว่าแตงกวาหรือว่าผักทุกชนิดเนี่ยที่อาปลูกเนี่ยอาเพาะเขาจากเมล็ดเองนะคะ ไม่ได้ไปซื้อที่ร้านที่เขาเพาะแล้วเอามาปลูกนะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกของเราก็เลยจะมีความสุขมากเป็นพิเศษนะ เพราะว่าเพาะจากเมล็ดหลังจากเมล็ดแล้วก็มาเป็นต้นกล้าใช่ไหม พอเป็นต้นกล้าแล้วก็ต้องย้ายมาปลูกในดินนะก็จำได้เลยว่าวันนั้นที่เอาย้ายเขาลงปลูกในดินนะได้ทำคลิปมาให้กับทุกคนได้รับชมกันอยู่เนาะ ก็เป็นต้นเล็กๆนะคะ มาวันนี้นะคะ ออกดอกเยอะเลย ติดลูกน่าจะเยอะด้วยแหละ ยังไงก็จะอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะคะ แต่วันนี้ดีใจนะคะ เพราะว่าเห็นดอกโหเยอะเลย แล้วก็ติดลูกดีและนี่ก็ปลูกวันเดียวกันที่ย้ายลงดินวันเดียวกันก็คือมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศก็ไม่ยอมน้อยหน้านะ ตอนนี้ก็ออกดอกสวยงามแล้วเช่นเดียวกันนะ นี่คือกลุ่มที่ปลูกในด้านนอกนะคะ และตรงนี้จะมีความแตกต่างนะคะ ก็จะปลูกไล่ๆกันนะ แต่ว่าต้นนี้ปลูกในกรีนเฮาส์นะ เพราะฉะนั้นก็จะออกลูกไวหน่อยนะคะ ตอนนี้ลูกก็เริ่มเยอะแล้วนะ แต่ว่าอันนี้เป็นขั้นตอนแรกว่าออกลูกแล้วนะคุณแม่ <laughs> พวกนางก็คงจะแบบอยากให้แม่เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะ ให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะคะ ก็เป็นความสุขของการที่เราได้เพาะปลูกนั่นเองนะคะ เมื่อเห็นผักผลไม้ออกลูกออกผลนะ นอกจากจะเอาใจคนที่ชอบการปลูกผักแล้วก็ยังเอาใจคนที่ชอบชมดอกไม้สวยๆด้วยนะคะ วันนี้นอกจากจะได้ชื่นใจดีใจกับอาร์แอลในการที่ได้ลุ้นแตงกวากับมะเขือเทศนะคะ ว่าตอนนี้โตแล้วแล้วก็ออกลูกเรียบร้อยแล้ว รอลุ้นว่าจะโตแค่ไหนสวยงามหรือเปล่านะ ก็มาชมดอกไม้สวยๆด้วยนะ แล้วก็จะขอปิดท้ายในคลิปนี้ด้วยดอกคัตเตอร์สีม่วงสวยๆนะคะ ก็หวังว่าทุกคนก็คงจะมีความสุขทั้งคนที่ชอบผักผลไม้ดอกไม้สวยๆนะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมารับชมคลิปกับ อาร์แอล นะคะ และรอลุ้นในคลิปหน้า อาร์แอล จะเอาอะไรมาฝาก สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากมายนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ